สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้แอนจะพาถักดอกทานตะวันพี่น้องจ้ะ งามบ่สีงามบ่พี่น้องจ๋าเนี่ยจ้ะก็เป็นงานอดิเรกของแอนที่ชอบอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็ ว่างๆก็จับไหมพรมหรือว่าจับโครเชต์ไปก่อนพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ อ่าแอนก็จะมาถักอ่าพอเป็นเออตัวอย่างไก่ลายเนาะเราสามารถเปลี่ยนแปลงดัดแปลงได้ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องจ๋าการถักอ่า ดอกทานตะวันนี่ก็จะถักแบบสองชิ้นเนาะแล้วก็มาประกบกันพี่น้องแล้วก็ ยัดอ่าไหมเข้าไปสิได้เป็นพองๆเนาะจ้าเนาะเริ่มการเฮ็ดเลยเด้อพี่น้องเด้อเริ่มการถักเลย แอนก็จะถักอ่า อ่าโซ่สองพี่น้องจ๋า ขึ้นโซ่สองแล้วก็ถักแบบพันหัวเข็มหรือว่าถักเป็นตัวที่ตามเออภาษาสากลเพิ่นว่ากันเนาะเอาง่ายๆพี่น้องจ๋าพันหัวเข็มแล้วก็ควักไหม เก็บสอง แล้วก็เก็บไหมอีกสองพี่น้องจ๋านี่คือการพันหัวเข็มเนาะที่เอิ้นว่าถักตัวที่เนาะจ้าเนาะ พันหัวเข็มแล้วก็เอ่อจิ้มลงเหลือสองแล้วก็เก็บพี่น้องจ๋านี่แบบนี้พี่น้องจ๋าก็เฮ็ดไปสิบหลักพี่น้องจ๋าเนี่ยจ้ะ พันหัวเข็มจิ้มลงพันไอ้ไหมลงมาพี่น้องจ๋าเหลือสองหลัก ก็เก็บไปแล้วก็เหลือสองหลักแล้วก็เก็บรวบเลย แล้วก็พันหัวเข็มถักไปเรื่อยๆพี่น้องจ๋าจนกว่าได้สิบหลักจ้า สิบหลักนี่แอนนับรวมกับเอ่อโซ่สองเลยเด้อพี่น้องเด้อหลังจากนั้นเราก็ดึงไหม ให้ เข้ามาติดกันพี่น้องจ๋าหลังจากนั้นก็จิ้มเอ่อเข็มลงไป อ่าหลักแรกของอ่า ที่เราเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะตัวที่นั่นนะจ้ะ แล้วก็ขึ้นโซ่สองพี่น้องจ๋า โซ่สองเสร็จแล้วหลักที่แถวที่สองนี่เราก็จะถักที่หรือว่าการถักพันหัวเข็มนั่นล่ะ ลงไปในหลักเดียวกันสองเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะพันหัวเข็ม ทิ่มลงไป หลักละสองหลักละสองพี่น้องจ๋าเป็นการขยายอ่ะให้มีขนาดกว้างขึ้นเนาะจ้าเนาะ แอนก็จะถักไปหลักละสองเทื่อเด้อพี่น้องเด้อถักที่ลงไปจ้า เริ่มแถวที่สามกะ ถักโซ่สองพี่น้องจ๋าโซ่สองเสร็จแล้วตัวนี้จะลงอ่าที่อ่าหนึ่งเทื่อหลักหนึ่งเทื่อแล้วก็ อ่าหลักถัดไปก็จะลงสองครั้งก็คือถักหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองพี่น้องจ๋าถักที่หนึ่งถักที่สองลงไปใน ในอันทุกๆหลักสลับกันไปจนกว่าจะจบงานจ้ะ ถักแถวที่สามเสร็จแล้วก็แอนจะหยุดแค่ แถวที่สามนะจ๊ะนะหรือว่าเราต้องการขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้เราก็ถักแถวเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้พี่น้องจ๋า ละ ถักตัวนี้ในคลิปนี้ก็คือแอนถักแค่ สามแถวนะจ๊ะเนาะกะหลังจากนั้นเสร็จแล้วก็เก็บไหมให้เรียบร้อยจ้ะ เฮาก็ถักเอ่อมันจะมีสองถัก การจะเฮ็ดเอ่อดอกทานตะวันพี่น้องจ๋าต้องมีเอ่อ เนี่ยจ้ะเขาเอิ้นเกสรเนาะ ต้องมีสองอันพี่น้องจ๋าเฮาสิเฮ็ดด้านหน้าเป็นสีน้ำตาลหรือว่าด้านหลังเป็นสีเขียวก็ได้อยู่ที่เฮาอ่ามักเลยพี่น้องจ๋าแต่ว่าดอกที่แอนทำในคลิปนี้แอนจะ อ่าทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังอ่ะเป็นสีน้ำตาลพี่น้องจ๋าเฮาสามารถดัดแปลงเปลี่ยนแปลงได้ หลังจากนั้นเฮาก็เอา เปลี่ยนสีเนาะพี่น้องเนาะได้ไหมพรมนี่ก็เอาเป็นสีเหลืองเนาะจ้าเนาะแล้วก็เอามา เย็บประกบกันก็คือเฮาถักแอนจะถักอ่า X ธรรมดาก็คือถักแบบเอ่อพันหัวเข็มบ่ต้องพันหัวเข็มพี่น้องจ๋าจิ้มเข้าไปแล้วก็เก็บเลยจังซี่แหมจ้าเอิ้นว่า single crochet หรือว่าถัก X จังซี่แหมจ้าหลังจากนั้นถักได้ไปพอประมาณแอนก็จะยัดอ่าไหมลงไปพี่น้องจ๋า นี่ล่ะจ้ะให้เขามีความแบบเป็นพองๆขึ้นมาเนาะจ้าเนาะนี่ ยัดไปพอประมาณน่ะพี่น้องจ๋า อ่าบางก็อยู่ที่เฮาอ่ะจ้าว่าเฮามักเอ่อความนุ่มความเอ่อให้เอ่อตัวเกสรของดอกทานตะวันเนี่ยมีความพองขึ้นมากส่ำใดเนาะจ้าเนาะเฮาก็ยัดไปส่ำนั้นพี่น้องจ๋านี่จ้าเฮาก็เสียบไปเรื่อยๆพี่น้องจ๋าตามห่วงเลยจ้าที่ประกบกันก็เพราะว่าถ้าเฮาถัก ครบตามจำนวนจังซี่เนาะจ้าเนาะห่วงเขาก็จะตรงกันเนาะจ้าเนาะเนี่ยเฮาก็ใส่เข็มโครเชต์เนาะจ้า เอ่อถักไปถักเอกไปเรื่อยๆเก็บไอ้ประกบกันไปจนกว่าจะจบงานจ้ะ พอจบงานเสร็จแล้วแอนก็จะถักอ่า ถักอ่าขึ้น อ่าโซ่สี่พี่น้องจ๋า ถักโซ่ขึ้นสี่ครั้งเนาะจ้าเนาะหนึ่งสองสามสี่หลังจากนั้น อ่าก็ถักที่เหมือนเดิมพี่น้องจ๋า อ่าที่นี่ก็คือแบบพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงไปในหนึ่งหลักตัวนี้แอนก็จะถักที่ลงไปสองครั้งในหนึ่งหลักพี่น้องจ๋า ถักอยู่ประมาณอ่าถักอยู่สามหลักก็จะได้เป็นหกที่พี่น้องจ๋า เนี่ยจ้ะ เบิ่งตามมือพอจะเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ พอเฮาพันหัวเข็มปึ๊บเสร็จเฮาบ่ได้เก็บหมดเด้จ้า มันก็จะมีด้ายอยู่ เฮาพันมาแล้วแม่นบ่ เฮาพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง จิ้มลงไปควักไหมขึ้นมา มันสิมีอยู่สามหลัก ให้พี่น้องเก็บให้เหลืออ่าหนึ่งหลัก เก็บไปสองหลัก มันก็สิเหลือหนึ่งหลักอะ เก็บไปเรื่อยๆพี่น้องจ้า หลังจากนั้นก็เก็บไหมรวบเลยแล้วก็ เก็บไหมรวบเลยแล้วก็ถัก แล้วก็เก็บโซ่ แล้วก็ถักขึ้นสามพี่น้องจ้า ถักขึ้นสามแล้วก็จิ้มลงห่วงที่แอนอ่าเก็บนั่นล่ะจ้า พอพอเก็บเสร็จแล้วปุ๊บ อ่าเฮาก็ถักโซ่สี่ต่อไป ลงจิ้มลงอันช่องช่องสุดท้ายที่เฮาถักอ่าที่ แล้วเฮาก็เก็บไหม รวบไหมเลยพี่น้องจ้าแล้วก็ขึ้นโซ่สี่ แล้วก็ถักกีบต่อไปเลยจ้า แอนก็จะถักไปจนกว่าอ่า แล้วเนาะจ้าเนาะก็จะเฮ็ดไปเฮาก็ถักไปจนกว่าอ่ามันจะจบสิ้นงานพู้นล่ะจ้าพี่น้องจ้าตัวนี้แอนดอกนี้แอนถักให้เบิ่งก็คือแอนถักอ่า อ่าเข็มอยู่ที่อ่า สองจุดห้าเนาะจ้าเนาะอ่ามันมีความขนาดแตกต่างกัน จั่งใดเนาะจ้าเนาะ ไอ้ตัวที่วางอยู่ข้างบนน่ะแอนถักโซ่สาม แอนถักโซ่สามเนาะจ้าเนาะแล้วก็ใส่เข็มเบอร์สามตัวนี้แอนใส่อ่าถัก ถักโซ่สอง แล้วก็ ใส่เข็มเบอร์ สองจุดห้า พี่น้องจ้าก็มีความแตกต่างกันบ่มากบ่มายแต่ก็อยู่ที่ขนาดแล้วแต่ว่าเฮาพึงพอใจว่าเฮาสิ ถักขนาดใดเนาะจ้าเนาะนี่ล่ะจ้าเฮาสามารถดัดแปลงได้หมดก็แอนก็จะคลิปนี้แอนก็จะเฮ็ดเปรียบเทียบให้เบิ่งว่าเข็มเบอร์ สองจุดห้า กับเบอร์สามเนี่ยมันมีความแตกต่างกันจั่งใดมันก็จะมีความแตกต่างในการเฮาถักเฮาถักจักโซ่ เนาะจ้าเนาะในชิ้นงานของแต่ละงานจั่งซี้เฮาสามารถดัดแปลงให้มันใหญ่มันน้อยได้อีหยังจั่งซี้แหมจ้า นี่จ้ะ ก็ถักไปจนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ดอกนี้แอนก็จะใส่อ่าเข็มเบอร์สามเนาะจ้าเนาะ ก็จะมีความความรู้สึกก็จะมีความเอ่อพองขึ้นจักหน่อยพี่น้องจ้าการอ่าพันหัวเข็มก็สิมีความแบบเออใหญ่ขึ้นจักหน่อยพี่น้องนี่ล่ะจ้า ตัวนี้ก็เป็นเข็มเบอร์สามก็ถักไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่น้องก็แอนสิให้เบิ่งว่ามีความแตกต่างกันจั่งใดแอนก็จะถักไปจนจบงานจ้า กลีบดอกสุดท้ายก็จิ้มลงไปข้างๆอ่าไอ้หลักอันข้างๆไอ้โซ่ที่เราเริ่มต้นนั่นล่ะพี่น้องจ๋าหลังจากนั้นถักเสร็จแล้วเราก็เก็บงานเก็บไหมผูกนิดหน่อยเพื่อความแล้วก็เอาใส่เข็มอะเลาะๆไปข้างๆสีเอ่อเส้นด้ายสีเหลืองพี่น้องจ๋าเก็บงานให้เรียบร้อยนี่โตนี่ก็จะเป็นโซ่สองแต่ว่าเข็มเข็มอะเบอร์สามพี่น้องจ๋าเนี่ยจ้ะก็จะมีความพองขึ้นมาจักหน่อยพี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งสิเปรียบเทียบใส่กันเนาะตัวนี้เป็นเบอร์สามเด้อจ้าเด้อ เนี่ยจ้ะเข็มเบอร์สาม ตัวนี้ที่จับข้างบนเนี่ยก็จะเป็นโซ่โซ่สาม เนาะข้างล่างตัวนี้ก็เป็นโซ่สองพี่น้องจ้าแล้วก็เข็มเบอร์ สองจุดห้า เบิ่งความแตกต่างกันอ่ามีความพองแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยพี่น้องจ้านี่ ข้างบนเข็มเบอร์สามข้างล่างเข็มเบอร์ สองจุดห้า พี่น้องจ้ามักแบบใดก็เอาไปถักได้เด้อพี่น้องเด้อแอนฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนนำเด้อจ้าเด้อ